ต้องเรียนจบอะไรสามารถมาทำงานบนเรือได้ จริง ๆ แล้วโฟกัสต้องเล่าให้ฟังนิดนึงเนาะว่าโฟกัสจบการท่องเที่ยวมาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมาโฟกัสก็มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับโรงแรมแล้วก็เกี่ยวด้านไกด์มา แต่ว่าการมาทำงานบนเรือจริงๆไม่ได้มีวุฒิตายตัวค่ะ สิ่งที่ต้องมีจริง ๆ แล้วว่าคือความรู้ความสามารถที่เราหามาได้เอง อย่างเช่น คุณสามารถว่ายน้ำเป็น คุณรู้เกี่ยวกับกีฬาสปอร์ตทางน้ำมา แล้วก็มีความรู้ความสามารถในด้านเฉพาะอย่างเช่น ด้านแม่บ้านทำความสะอาด มีใบประกาศมา ตรงนี้คุณก็จะมีโอกาสได้เลือกงานได้ทำงานได้ก่อนคนอื่น บางคนไม่ได้จบปริญญาส่วนใหญ่คือไม่จบปริญญามาเนาะแต่ว่าคนที่มาทำด้านนี้ก็จะมีการอบรมในแผนกต่างๆ อย่างที่คลิปที่โฟกัสเคยบอกไปว่า มีการอบรม STCW มี ENG1 มีความรู้ความสามารถที่เสริมเข้ามาได้ เป็นความรู้ความสามารถเฉพาะอย่างวิชาชีพเสริมเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นตัวดึงดูดความสนใจของทางเรือ อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยแผนกนวดพนักงานนวดความรู้ความสามารถด้านนี้ ก็มีโอกาสได้เยอะอย่าง beautician เนี่ยเขาจะชอบในการดูแลของคนไทย แล้วก็ความทนุถนอมพิถีพิถันของคนไทย ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นด้านที่ให้หลาย ๆ คนได้เลือกเข้ามา แล้วก็เป็น choice ต้น ๆ ที่เขารักและอยากจะดึงเราเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะได้มาทำงาน ด้านไหนแผนกไหนที่เขาต้องการเป็นพิเศษเขาก็จะลงลึกตรงนี้ก็คือสิ่งคร่าวๆที่โฟกัสมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โฟกัสด้วย คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย